สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถ่ายคลิปกันนะคะ วันนี้เราจะเล่นฮูลาฮูปให้ดูค่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง แม่นับเลขให้หน่อย
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16
นับไปถึง 100 เลยคะ
7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 6 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68โอ้นับไม่ถ้วนแล้ว
เอา เอาอีก
ได้เป็นร้อยครั้งแล้วมั้งเนี่ย
น่าจะยังต่อ แม่ปอ
ไม่ไหวแล้ว โอเคแล้ว
โอเคมากเลยแม่
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ไหนชูนิ้วด้วย ชูนิ้วด้วย ว้าย
ไปนะ